สวัสดีครับผู้ชมทุกคนนะครับ KJ WINGMAN นะครับนี่ของเล่นใหม่เพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย จริงๆ ของสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ youtuber ควรจะมีมาตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ผมเพิ่งจะซื้อมาเมื่อกี้เลยนะครับ ได้รับสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยไมโครโฟนนะครับซื้อมาแพงมากนะครับร้อยเดียว <laughs> นะครับก็ถือโอกาสฉลองไมโครโฟนอันใหม่ซะด้วยเลยแล้วกันนะคลิปนี้จริงๆคลิปนี้นะครับผมอยากจะทำลงไว้ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วแล้วก็คือเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมได้เข้าไปส่องหลังบ้านช่อง YouTube ของผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างขณะนี้ผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับมีทั้งหมด 4,000 กว่าคนแล้วนะครับก่อนอื่นกราบขอบคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับตัวผมนะครับ ทำช่อง YouTube แบบเป็นจริงเป็นจังนะมาประมาณ 2 ปีเองนะครับแล้วก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้นะครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง YouTube ของผมน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะเนาะว่าช่องผมมันเกี่ยวกับอะไรด้วยความที่ช่องของผมมันก็ประมาณเนี้ยสอนตีลังกาสอนควงกระบองเก็บสะสมผลงานในส่วนของงานแสดงแอคชั่นของผมนะคือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เรียกว่าเป็นชนกลุ่มน้อยมากเลยนะที่จะมาเล่นอะไรแบบนี้ก็ไม่นึกนะครับว่าแบบจะมีคนมาติดตามแล้วก็ที่นึกไม่ถึงไปมากกว่านั้นคือเหล่าบรรดาคลิปสอนควงกระบองอะไรทั้งหลายเนี่ยมีน้องๆนะครับแล้วก็ผู้ชมหลายๆคนที่เขา inbox มาหาผมนะครับว่าไอคลิปสอนควงกระบองของผมเนี่ยมันทำประโยชน์กับเขาว่าแบบได้ไปควงได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องขออนุญาตเอามาเผยแพร่จริงๆนะครับแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อบุคคลกลุ่มนั้นละกันนะครับให้ความเป็นส่วนตัวของน้องๆเขาหน่อยคือมันมีคนมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าในส่วนของคลิปสอนควงกระบองของผมเนี่ยมันได้ทำประโยชน์ให้กับเขาก็คือมีญาติๆของเขานะครับเขาบอกว่าเป็นดรัมเมเยอร์นะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปของผมนะครับแล้วก็ได้เอาคลิปของผมเนี่ยไปปรับใช้แล้วก็ไปแสดงในงานดรัมเมเยอร์อะไรของเขาต่างๆนะครับเท็จจริงยังไงไม่รู้นะครับถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงขึ้นมาผมขอขอบคุณมากจริงๆนะครับคือดีใจมากครับที่คลิปสอนควงกระบองของผมเนี่ยมันได้ทำประโยชน์ให้แก่ผู้ชมจริงๆนะครับขอบคุณอีกครั้งจริงๆครับผม แล้วก็สำหรับผู้ชมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ติดตามช่องของผมมานานแล้วหลังๆมานี้อาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไม่ทำคลิปสอนควงกระบองสอนตีลังกาอะไรแล้วเหรอจริงๆอยากจะบอกว่าพยายามจะคิด ท่าที่จะสอนอยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของท่าพื้นฐานที่ผมทำลงไปหมดแล้วนะท่าพื้นฐานเนี่ยเรียกว่าทำไปเกือบจะหมดแล้วแหละคือเหล่าบรรดาท่าพื้นฐานไม่ว่าจะตีลังกาจะควงกระบองอะไรพวกนี้มันก็อยู่ในคลิปนั่นแหละแล้วก็ไปสามารถปรับใช้กันได้นะครับหลังจากนี้มันจะเป็นพวกท่าระดับที่ว่า advance ขึ้นมันสอนยากนะครับที่จะสอนผ่านทางคลิปนี้ฉะนั้นผมจะบอกหลายๆคนเลยไม่ว่าจะคอมเมนต์มาหรือว่า inbox มานะครับว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ทำท่านี้ไม่ทำคลิปท่านี้สอนอะไรอย่างนี้อยากจะบอกว่า รายละเอียดมันเยอะไม่ใช่ไม่อยากสอนคือใครที่มาเรียนกับผมเนี่ยจะรู้กันอยู่ว่าไอ้ท่าพวกนี้ขนาดสอนแบบเห็นหน้าตัวต่อตัวมันยังยากเลยฉะนั้นนี่คือคำตอบนะครับถือโอกาสมาบอกผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันว่าทำไมท่านั้นไม่สอนทำไมท่านี้ถ้าไม่สอนไม่ได้กักแต่มันสอนไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันต้องมาเห็นหน้าใครที่ไปเคยเรียนยิมนาสติกมาจะรู้ดีนะครับว่าขนาดเห็นหน้ากันเนี่ยมันยังสอนยากเลยนะครับก็ถือโอกาสบอกผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันฉะนั้นไอ้พวกท่าอะไรพวกนี้ผมก็พยายามจะคิดแล้วก็พยายามจะหาเทคนิคบางท่าที่ยังพอมาสอนผ่านช่อง YouTube ได้อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันหลังๆมานี้ที่อาจจะไม่ค่อยลงคลิปสอนเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คลิปผลงานแล้วก็คลิปโชว์ของผมซะมากกว่านะครับอันนี้ถือโอกาสมาบอกไว้ก่อนเลยสุดท้ายนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ผู้ชมที่กดติดตามแล้วก็มารับชมคลิปของผมแล้วก็นำความรู้จากคลิปของผมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกคุณนะครับขอบคุณมากจริงๆครับก็รับปากว่าจะพยายามทำคลิปสอนออกมาให้ได้เรื่อยๆแล้วก็จะมาทำคลิปในส่วนของแสดงความบันเทิงอะไรพวกนี้ในส่วนคลิปการแสดงของผมต่อไปนะครับขอบคุณมากจริงๆอีกครั้งครับบ๊ายบาย